สายฟรีห้ามพลาดกับกิจกรรมปั้นตุ๊กตาหิมะลุ้นของฟรีสุดแสนจะคุ้มโคตรที่ dowtown ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปซื้อถุงมือซะก่อนที่ร้านค้าทั่วไปตามแลนด์ได้เลย มันจะหน้าตาแบบถุงมือสีฟ้าๆราคาห้าร้อยผมก็เลยจัดหนักจัดเต็มซื้อไปเลยหนึ่งร้อยอันกาแบบเมื่อตกปลาไปด้วยแล้วก็ปั้นตุ๊กตาไปด้วยโคตรชิลอะ ต่อไปก็ไปหาจุดที่เราต้องการที่จะปั้นแล้วก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็กดใช้ถุงมือเพื่อมันปั้นก้อนแรกก่อน เมื่อเราปั้นส่วนแรกเสร็จแล้วต้องรอก่อน ยี่สิบ นาทีนะรอมัน cooldown ให้เสร็จก่อนถึงเราจะปั้นส่วนที่สองต่อไปได้ตั้งแต่ส่วนที่สองเนี่ยมันจะมีมินิเกมให้เราเล่นหากกดพลาดมันก็จะมีอาการแบบว่าเป็นโรคนิดนึงเดินไม่ค่อยตรงเหมือนจะล้มตลอดเวลาและก็จะต้องรอเวลาให้ครบ ยี่สิบ นาทีซะก่อน ระหว่างนี้ก็ไปทำอะไรก็ได้ไปมือตกปลาไปส่งคงส่งของจีบทรงจีบสาวจบปงจบปูนพอครบ ยี่สิบ นาทีแล้วก็กลับมาปั้นที่จุดเดิม ก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีดาวขึ้นรอบๆตุ๊กตาหิมะแล้วก็อย่าลืมทุกครั้งที่เรากดปั้นหิมะมันจะต้องใช้ถุงมือหนึ่งอันทุกครั้งอย่าลืมพกไปเยอะๆไว้เกินก็ดีจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปกลับหลายรอบ และในที่สุดตุ๊กตาหิมะแบบฉบับสมบูรณ์ที่เราตั้งตารอมานานแสนนานมาหลายชั่วโมงเป็นชั่วโมงกาลนานเทินส่วนขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือการเก็บตุ๊กตาหิมะเราสามารถกด E แล้วก็เก็บได้เลยแล้วก็จะได้กล่องกิฟต์บ็อกซ์หนึ่งอัน ส่วนผมเนี่ยก็ ปั้นตุ๊กตาหิมะมาได้ครบทั้งสิบตัวแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าของที่ผมจะได้เนี่ยมันจะคุ้มเกินเบอร์ขนาดไหน ผลประกอบการที่ได้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะได้ ไวบีมาสองเจมมาสองแล้วก็กล่องเตรียมอาวุธห้าเพราะผมมีอยู่ก่อนละสี่ที่เหลือก็จะเป็นเพราะของแร่แล้วก็อาหารได้อยู่คุ้มเลย ปั้นก้อนแรกของตัวต่อไปเราไม่ต้องรอเวลานะฮะสามารถปั้นต่อได้เลยกิจกรรมนี้เนี่ยมันมีข้อดีแบบดีมากๆตรงที่หนึ่งคุ้มและสองก็คือแม้ว่าเซิร์ฟจะรีไปกี่ครั้งก็ตามมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์กันด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย